สวัสดีครับ พบกับผมในช่วงรอบรู้รอบตัวนะครับ ผมฟลองศดายุเรือนมูลครับ และวันนี้ผมจะมาให้ความรู้ในเรื่อง Modify Atmosphere Packaging ครับ หลายท่านน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ และท่านใดที่ยังไม่รู้จักวันนี้ผมจะมาพูดให้ท่านเข้าใจนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเรื่องที่ค่อนข้างคล้ายกันและคิดว่าเข้าใจง่ายนะครับ คิดว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยรู้จักภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อเรื่องว่าเถ้าแก่น้อยนะครับ เริ่มคุ้นกันหรือยังครับ
พี่ไม่ต้องสนใจว่าผมเป็นใคร อายุเท่าไหร่ พี่แค่ฟังผมแนะนำตัวก่อนนะครับ
และในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ จะมีตอนหนึ่งที่พลิกชีวิตตัวละครหลักนะครับ ก็คือตอนที่เขาหมดหวังหมดสิ้นทุกสิ่ง เขาได้ทุ่มสุดตัวกับการทดลองทอดสาหร่าย ลองผิดลองถูกหลายครั้งนะครับ แต่สุดท้ายเขาก็ทอดมันสำเร็จ แต่ปัญหาก็คือสาหร่ายของเขามีกลิ่นหืนครับ และเขาก็ได้นำเรื่องนี้นะครับ ไปปรึกษาอาจารย์ท่านหนึ่ง และอาจารย์ท่านนั้นก็ได้แนะนำเขาในเรื่องของการอัดก๊าซเพื่อให้สาหร่ายของเขามีรสชาติที่ดีและไม่เหม็นหืนครับ
สาหร่ายทอดที่หนูทำมันมีน้ำมัน เหมือนกับข้าวเกรียบเนี่ย มันจะทำปฏิกิริยาออกซิเดชันกับออกซิเจนทำให้ขึ้นหืน ทีนี้วิธีแก้เนี่ยหนูต้อง vacuum หนูดูสิคะ มันกำลังดูดออกซิเจนออกจากถุงจนหมด แต่สาหร่ายทอดที่หนูทำมันกรอบใช่ไหม มันก็จะแตกหักได้
ครับ
เราเลยต้องอัดไนโตรเจนเข้าไปแทน ทีนี้ shelf life มันก็จะยาวนานขึ้นเยอะเลย
ครับผม
แล้วเขาก็ได้ออกแบบ packaging นะครับ เพื่อนำไปวางขายในเครือ 7-Eleven นะครับ จนปลดหนี้และสร้างรายได้ให้เขาอย่างมหาศาลครับ และเรื่องที่ผมพูดไปนะครับ มันสอดคล้องกับเรื่องที่ผมจะมาให้ความรู้ในวันนี้ครับ ก็คือการบรรจุในสภาพดัดแปรบรรยากาศครับ มีการแบ่งกระบวนการบรรจุออกเป็น 4 ประเภทตามสภาพบรรยากาศครับ โดยวันนี้ผมจะมาพูด 1 ใน 4 ของประเภทตามสภาพบรรยากาศ คือ Modified Atmosphere Packaging หรือเรียกว่า MAP ครับ เป็นเทคนิคการถนอมอาหาร เพื่อยืดอายุการเก็บรักษาอาหารสดหรืออาหารแปรรูปขั้นต่ำครับทำได้โดยการบรรจุอาหารในภาชนะบรรจุที่มีการปรับสัดส่วนบรรยากาศภายใน ให้มีอัตราส่วนของก๊าซชนิดต่างๆ โดยสัดส่วนของก๊าซที่ใช้อาจเปลี่ยนไปตามระยะเวลาอายุการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ ขึ้นอยู่กับชนิดของผลิตภัณฑ์ และชนิดของวัสดุที่ใช้ทำภาชนะบรรจุ MAP มักใช้กับอาหารแช่เย็น เช่น เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่สด ผักผลไม้สดครับ หรือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการแปรรูปอาหาร หรือทำให้สุกมาก่อนแล้ว จึงนำไปแช่เย็น และเก็บรักษาในอุณหภูมิที่ต่ำ หรือใช้สำหรับบรรจุภัณฑ์อาหารแช่เยือกแข็งครับ โดยการทำแบบนี้นะครับ จะมีวัตถุประสงค์ของมันก็คือ 3 พอนะครับ พอตัวที่1นะครับ เพื่อลดการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ทำให้อาหารเน่าเสีย และจุลินทรีย์ที่ทำให้ก่อโรค เช่น เชื้อราและแบคทีเรียครับ พอตัวที่2นะครับ เพื่อลดอัตราการหายใจของผักผลไม้สดครับ และพอตัวสุดท้ายนะครับ เพื่อลดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ทำให้เกิดกลิ่นหืนช้าลง และช่วยยืดอายุการเก็บรักษาของอาหารให้นานยิ่งขึ้น ชะลอการเกิดปฏิกิริยาสีน้ำตาลหรือ Browning Reaction ครับ ชนิดของก๊าซในบรรจุภัณฑ์แบบ MAP มี 5 แบบด้วยกันนะครับ แบบที่1นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ โดยเฉพาะเชื้อราและแบคทีเรียที่ใช้อากาศครับ 2. ออกซิเจน ใช้ในปริมาณที่น้อยเพื่อช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ใช้อากาศ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้อาหารเสื่อมเสีย 3. ไนโตรเจน เป็นก๊าซเฉื่อยที่มีอยู่ประมาณ 78% ในบรรยากาศทั่วไป ช่วยชะลอการเสื่อมเสียของอาหาร 4. ก๊าซอื่นๆ เช่น คาร์บอนมอนอกไซด์ ไม่มีสีกลิ่นรส ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ยีสต์ และราได้ 5. อาร์กอน เป็นสารเติมแต่งอาหารที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์และปฏิกิริยาเคมีต่างๆ และช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่ช่วยเร่งการเสื่อมเสียของอาหารได้ครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังและรับชม พบกับผมในช่วงรอบรู้รอบตัวสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ